สวัสดีครับ โอ้ มื้อนี้พาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่น อั่น เฮ็ดงานใหญ่ ทีมงานสี่คันเพิ่น พากันเฮ็ดอิหยังล่ะ รถคาซั้นบ่ อ่า รถหยังมาบ่แรงแท้ ช่องใดอีกน่ะมาหลายช่องแท้ ถมหนองสาครับ ห้าเจ็ดติด หกสองหนึ่ง อย่าเพิ่ง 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 ว้าย <laughs> รถอิหยังซะมาบ่แรงแท้ ฮะ รถหยังคือบ่แรงแท้
หัวน้ำแตก
โอ้ย ขี้ร้าย แต่เก่ามันบ่อยู่นะส่ำนี่ เนาะ รถบ่แรงเนาะ
ครับ บ่แฮงคือรถฟอร์ด
ช่องใดครับนี่ โอ้ย คันรถฟอร์ดบ่อยู่เด้อ ลงลุยโลดอันนี้ <laughs> โอ้ ไล่ดินไกลเติบเลย
รูปเลย ก็เฮ็ดว่า
ก็หลุบมันแหล้ว ถมหนองสามันก็หลุบแหล้วเนาะ
รับปากไปแล้วเดี๋ยว
ถมหนองสามันก็หลุบมันแหล้ว ถ้าถมโคกมันจั่งบ่หลุบ
ทีมงานมาจากโน่นตะการไม่ยอเยอะ
ว้า บ่มีงานเฮ็ดคือเพิ่นมาหาเลาะตั่ว
งานหลายโหดเฮ็ดจนบ่แล้ว
<laughs> เบิ่งการทำงานครับ